การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการครั้งที่หนึ่ง นางสาวภัทธิรามาดิต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ประวัติการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประสบการณ์พิเศษ จบการศึกษาด้านภาษาจากสถาบัน The Burlington School of English London ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเขากระแต จังหวัดปราจีนบุรี ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองปรือ จังหวัดพิษณุโลก ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกุลา จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส จังหวัดพิษณุโลก โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ตั้งอยู่เลขที่ สามทับสาม หมู่ ห้า ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ประกอบด้วยอาคารเรียน แปด ห้องเรียน หนึ่ง หลัง สาม ห้องเรียน หนึ่ง หลัง ห้องสมุด หนึ่ง หลัง ห้องประชุมโรงอาหาร หนึ่ง หลัง ห้องน้ำครูและนักเรียน สนามเด็กเล่น สนามกีฬาวอลเลย์บอล สนามกีฬาเซปักตะกร้อ สนามกีฬาเปตอง อุโบสถเก่าแก่โบราณ อายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี ตั้งอยู่ภายในโรงเรียน ใช้สำหรับเป็นสถานที่จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน มีบุคลากรภายในโรงเรียน สิบเอ็ด ท่าน ประกอบด้วย หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู แปด ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง ท่าน นักการภารโรง หนึ่ง ท่าน โครงสร้างการบริหารโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส การบริหาร สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย วิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ฝ่ายบุคคล และฝ่ายบริหารทั่วไป วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่สถานศึกษาคุณภาพ เรียนดีมีความสุข คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีน้ำใจใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการอ่าน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรับผิดชอบ การมีจิตอาสา และความพอเพียง รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการครั้งที่หนึ่ง องค์ประกอบด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โดยโรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแผนพัฒนาการศึกษาระยะ ห้า ปี และหลักสูตรสถานศึกษา มีการติดตามและประเมินผลการจัดทำหลักสูตร และประสานงานทางวิชาการอีกทั้งยังนำผลมาสรุปเพื่อถอดบทเรียนในการปรับปรุงและพัฒนาผู้เรียน ทั้งยังมีการปรึกษาหารือกับคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อช่วยกันพัฒนาผู้เรียนต่อไป หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต โดยให้นักเรียนเน้นลงมือทำ และเกิดความรู้จากการปฏิบัติจริง ลงพื้นที่จริง และแก้ไขปัญหาจริง ผู้อำนวยการเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา มีการบริหารการศึกษาโดยใช้ค่านิยมร่วมขององค์กรทีม ขับเคลื่อนตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ทั้งยังร่วมติวโอเน็ตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนร่วมกันอย่างเต็มภาคภูมิ จึงทำให้ผู้เรียนเกิดความสุขสนุกสนานกับการเรียน และอยากที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาและการนำเสนอนวัตกรรมทางเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะและการคิด และสร้างนวัตกรรมได้ เปิดโอกาสให้ครูผู้สอนใช้สื่อการสอน เทคโนโลยี บูรณาการกับการเรียนการสอน มีสื่อนวัตกรรมพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน หนึ่งจุดสี่ นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างการสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนมีการสนับสนุนการจัดทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และมีนโยบายดำเนินโครงการสอนทักษะอาชีพ งานหัตถศิลป์หัวโขนโบราณ โดยได้ครูในโรงเรียนเป็นวิทยากร ถ่ายทอดองค์ความรู้ หนึ่งจุดห้า ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ครูทุกระดับชั้นทำวิจัยในชั้นเรียนเทอมละหนึ่งครั้ง เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆของนักเรียนในระดับชั้นของตน หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ การศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการปฏิบัติการสอนในชั้นเรียน องค์ประกอบด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ มีการทำคำสั่งแต่งตั้ง มอบหมายงานต่างๆ ให้คณะครูในโรงเรียนยึดหลักการบริหารงานสี่ฝ่ายเป็นหลัก ครูรับผิดชอบหน้าที่ของตน และรายงานผลต่อผู้อำนวยการ สองจุดสอง การบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับนโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยใช้งบประมาณอย่างตรงไปตรงมา โปร่งใส ทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากเครือข่าย กรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และบุคคลภายนอกอยู่เสมอ สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล โดยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ครูอบรมพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้มาบูรณาการการเรียนการสอนให้นักเรียนในชั้นเรียน
ม่วงบอกทำความเคารพค่ะ
Student respect. Good morning, teacher.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
ได้รับความอนุเคราะห์จากอดีตครูชาวอังกฤษมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนและสอนนักเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษ ทำให้นักเรียนรู้สึกอยากใช้ภาษาในชีวิตประจำวันมากขึ้น สองจุดสี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของตน มีวินัยในตนเอง โดยท่านผู้อำนวยการและคณะครูเปรียบเหมือนที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำ ให้นักเรียนได้คิดและลงมือทำด้วยตัวของนักเรียนเอง เป็นการดึงศักยภาพในตัวตนของนักเรียนออกมาอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งยังช่วยฝึกความกล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก สองจุดห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนตามวาระต่างๆ อาทิเช่น กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นต้น สองจุดหก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อปรึกษาหารือร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน องค์ประกอบด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยให้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพ สามจุดสอง นำนโยบายและแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุน กำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด สามจุดสาม มีการสร้างและนำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ทั้งยังใช้สื่อโซเชียลที่คณะครูมีความถนัดอยู่แล้ว ต่อยอดประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ สู่สาธารณะ และนำมาบูรณาการเรียนการสอนในชั้นเรียน ให้คณะครูจัดเก็บงานเอกสารรูปแบบต่างๆ ในโปรแกรม Padlet เพื่อสะดวกและง่ายต่อการหยิบจับนำมาใช้งาน สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารงาน เปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมหารือร่วมกัน วางแผนพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคม มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน เรื่องสถานศึกษาพอเพียง องค์ประกอบด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และการดูแลช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยโรงเรียนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว และมีการพัฒนาศักยภาพนักเรียน จัดอบรมยุวชนคุณธรรม ระดับโรงเรียน และช่วยกันดูแลรักษาอุโบสถเก่าแก่ หนึ่งร้อยสี่ ปี เพื่อให้คงอยู่และใช้เป็นสถานที่ในการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อปลูกฝังค่านิยมทางจิตใจ ให้รักและหวงแหนประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของตน สี่จุดสอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาทำความสะอาดวัด โรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน มีการสนับสนุนกิจกรรมจากเครือข่าย องค์กรอิสระภายนอก เข้ามาสร้างสรรค์ตกแต่งทาสีอาคารเรียน ห้องน้ำ ให้เอื้อต่อการใช้งานยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสร้างเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป องค์ประกอบด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้ความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น นางสาวภัทธิรามาดิตได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างทักษะทางภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ได้เข้าร่วมหลักสูตรผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาภาครัฐรุ่นที่ห้า มีการประชุมหารือคณะครูอยู่เสมอ เพื่อการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษากับเครือข่าย ผู้อำนวยการและคณะครู ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียน ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง
ห้าจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครูและผู้เรียน ห้าจุดสี่ สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดนโยบายโครงการพัฒนาทักษะวิชาชีพงานหัตถศิลป์หัวโขนโบราณ โดยมีครูในโรงเรียนเป็นผู้เชี่ยวชาญ และเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้สู่นักเรียนในโรงเรียน สนับสนุนภูมิปัญญาการทำไม้กวาดทางมะพร้าว โดยมีผู้ปกครองให้ความรู้และสนับสนุน โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข